ทำอย่างนี้แหม
เต้นโอ้โห อ้าวโอ้โหสวยจังเลยสวยโอ้โห สวย โอ้โห ฟ้อนฟ้อนมือน้ำยกมือน้ำ โอ้โห ว้า
จ๋า
เต้น จ้ะ เดี๋ยวก็เต้นไปก่อนก็เต้นไปก่อน
เดี๋ยวเต้นกับพ่อกันไหม นั่งมากับพ่อมั้ย
กลับมาก่อน กลับมา
โอ้เก่งโอ้
มาเต้นอย่างนี้ไหม
เอามาให้ไปก่อนพี่อ๋อมดูป่ะ โอ้โหเก่งจังเลยกันนะ
แขนที่ออก
ฮะ แล้วไปตีแขนพี่อ๋อมเพียงรู้ป่ะ <laughs> พี่อ๋อมตีกันอีกโอ้พี่อ๋อมนี่เนาะตีน้อง ตีน้องมาเลยพี่อ๋อมมันนะ
จับมือกันนั่งจับมือกันเต้น
แต่นั่นที่ผมเป็นเพี้ยนออกทางนี้คิดเลย
ปีหนึ่งขี่2,000 กว่ากิโลนึงก่อนเอาไหม ยัง ได้อีกปีครึ่ง